โฟมล้างหน้าหนึ่งในทางเลือกของการรักษาสิวอักเสบคลิปนี้มาบอกวิธีการเลือกโฟมล้างหน้าแบบที่คุณอาจจะไม่เคยรู้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK น่ารักทุกคนนะคะ How to กับ GURUCHECK วันนี้นะคะ จากปกคลิปแล้วคุณคุณก็น่าจะรู้กันเนาะว่าเรามาพูดเรื่องอะไร สิวอักเสบเนี่ยค่ะก็เกิดจากการที่รูขุมขนของเรามีการอุดตันนะคะ แล้วก็มีเชื้อแบคทีเรียเข้ามาร่วมด้วยเนาะ ก็เลยกลายเป็นสิวอักเสบแล้วก็บวมแดงขึ้นมา คุณคุณก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าโฟมล้างหน้าเนี่ยมีส่วนช่วยในการรักษาสิวอักเสบได้ แล้วโฟมล้างหน้าเนี่ยมาช่วยยังไง วันนี้มาหาคำตอบกันค่ะ
คุณคุณหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าโฟมล้างหน้าเนี่ยเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของ cleanser นะ เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าลึกถึงรูขุมขนนะคะ ลดการสะสมและอุดตันในรูขุมขนจากสิ่งสกปรกต่างๆ รวมถึงลดเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวด้วยนะ ซึ่งสารสำคัญในโฟมล้างหน้าก็คือสาร surfactant หรือว่าสารทำความสะอาดนั่นเองค่ะ เป็นสารช่วยลดแรงตึงผิวของน้ำซึ่งมีคุณสมบัติอยู่สองส่วนก็คือ ส่วนหัวจะเป็น hydrophilic นะคะ จะเป็นส่วนที่ชอบน้ำและส่วนหางที่เป็น hydrophobic นะคะ ที่ชอบน้ำมันจะจับกับสิ่งสกปรกพวกไขมันที่ไม่สามารถละลายน้ำได้ทำให้สิ่งสกปรกที่เป็นน้ำมันนะคะ หลุดออกไปได้นะ ในวันนี้นะคะพอก็ได้รวบรวมสามวิธีนะคะ เลือกโฟมล้างหน้าสำหรับคนเป็นสิวอักเสบมาแล้วนะคะ รับรองค่ะสิวลดชัวร์
แบบแรกก็คือเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วนะคะ อาจจะโดนสิ่งกระตุ้นอย่างเช่นสารเคมีแสงแดดสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยค่ะมากระตุ้นให้เกิดการอักเสบแล้วก็เป็นสิวนะคะ วิธีการสังเกตสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายเนี่ยอาจจะเป็นผื่นผสมกับสิวอักเสบนะคะ หรือว่าเวลาเราเจอฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แบบนี้ค่ะ เป็นผื่นนะแล้วก็จบด้วยการเกิดสิวอักเสบ แบบที่สองก็คืออาจจะไม่ใช่คนผิวแพ้ง่ายนะคะแต่เป็นสิวอักเสบจากการระคายเคืองนะ อย่างเช่นการใช้เครื่องสำอางที่มีส่วนผสมที่เป็นสารต้องห้าม ซึ่งสมัยนี้เนาะสาวๆก็มักจะนิยมลองเครื่องสำอางอะไรแปลกๆ โดยเฉพาะเครื่องสำอางที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะที่หาซื้อง่าย อาจจะไม่ได้ผ่านอย.ซึ่งถ้ามีสเตียรอยด์ผสมอยู่เนี่ยค่ะก็จะกระตุ้นให้เกิดสิวสเตียรอยด์ได้ สิวประเภทนี้หายากนะคะ เพราะสเตียรอยด์เนี่ยค่ะ นอกจากจะทำให้ผิวบางแล้วในระยะยาวเนี่ยก็ส่งผลให้ผิวเนี่ยติดเชื้อได้ง่ายขึ้น การเลือกโฟมล้างหน้าสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มผิวแพ้ง่ายแบบ ควรเลือกโฟมล้างหน้าที่มีส่วนผสมที่อ่อนโยนกับผิว ในกรณีที่เป็นสาร surfactant หรือสารทำความสะอาดผิวเนี่ยค่ะ ก็เลือกที่อ่อนโยนนะ อย่างเช่นโซเดียม cocoyl isethionate โพแทสเซียม cocoyl glycinate หรือ cocamidopropyl betaine นะคะ ซึ่งเขาก็มีรายงานการทดสอบสารที่ชื่อ cocamidopropyl betaine เนี่ยค่ะเป็นการทดสอบในหลอดทดลองนะคะ ก็พบว่าทำให้ผิวเนี่ยไม่สูญเสียความชุ่มชื้นหลังจากที่ล้างหน้าเนาะทำให้หลายๆแบรนด์เนี่ยค่ะเริ่มนำมาใช้เป็นส่วนผสมของโฟมล้างหน้านะเพื่อใช้ปกป้องผิวไม่ให้ผิวแพ้ง่าย แล้วก็ไม่ให้ผิวระคายเคืองง่ายนะคะ และคนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยค่ะก็ควรจะเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีสารแอลกอฮอล์พาราเบน สี เพราะอาจจะไปทำให้ผิวเกิดการระคายเคืองได้ ถ้าเป็นโฟมล้างหน้าในกลุ่มที่ใช้สำหรับคนที่เป็นสิวจากผิวแพ้ง่ายเนี่ยนะคะหมอก็แนะนำเป็นตัว Acne Aid สีแดง เพราะทางแบรนด์เขาใส่สารทำความสะอาดผิวที่ไม่ระคายเคืองผิวมานะคะ แล้วก็มี พี เอช ที่เหมาะกับผิว คนเป็นสิวง่ายก็ใช้ได้ค่ะ
วิธีที่สองนะคะ สิวอักเสบจากการอุดตัน ก็อย่างที่พลอยได้พูดไปในคลิปสิวอุดตันแล้วนะคะ สามารถย้อนดูได้นะ จุดเริ่มต้นของการเป็นสิวนะคะ ก็เกิดจากการอุดตันของรูขุมขนนั่นเอง ถ้าใครไม่อยากเป็นสิวนะคะ ก็รักษาตั้งแต่ต้นตอของการอุดตันเลยนะ ซึ่งการเลือกผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้นะคะ ควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการผลัดเซลล์ผิว อย่างสาร salicylic acid นะคะพลอยว่าดรสมชาย Acne Foaming Cleanser ก็โอเคนะคะ แล้วการล้างหน้าบ่อยๆอะค่ะ ไม่ได้ส่งผลดีเลยนะ ยิ่งคนที่เป็นสิวอะค่ะ ไม่แนะนำเลย เพราะจะไปรบกวนชั้นผิว stratum corneum ที่มีน้ำมันอยู่นะ ทำให้ผิวแห้งนะคะ ไม่มีน้ำมันที่ดีมาหล่อเลี้ยงผิว ง่ายต่อการเป็นสิวเพิ่มขึ้นอีก แนะนำให้ล้างแค่เช้าและเย็นพอนะคะ
วิธีสุดท้ายนะคะก็คือสิวอักเสบจากกรรมพันธุ์ กลุ่มนี้สังเกตง่ายๆเลยก็คือเป็นสิวหน้ามันรูขุมขนกว้างนะคะพ่อแม่ก็เป็นพี่น้องเป็นเราเองก็เป็นเหมือนกัน ซึ่งปัจจัยที่สนับสนุนให้เกิดสิวประเภทนี้ส่วนหนึ่งนะคะเกิดจากการที่เราเองหน้ามันอยู่แล้วแหละ แล้วก็แต่งหน้าล้างหน้าไม่สะอาดก็เกิดการอุดตัน รวมถึงมีเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในรูขุมขนนะคะมาประกอบกันก็เกิดเป็นสิวอักเสบเกิดขึ้นสำหรับคนที่เป็นสิวประเภทนี้นะคะก็ควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่สามารถช่วยควบคุมความมันกระชับรูขุมขนนะแล้วก็มีสารที่ช่วยมาลดเชื้อสิวได้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างโฟมล้างหน้าก็อย่างเช่น ทรี ทรี Oil Control Facial Foam นะคะคุณ ซึ่งก็จะมีส่วนผสมที่ช่วยในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวได้ด้วย คราวนี้ก็อาจจะมีคำถามจากคุณคุณว่าการที่จะเลือกผลิตภัณฑ์สำหรับล้างหน้าเนี่ยนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวเนี่ยควรจะเลือกที่เป็นเจลหรือว่าเป็นโฟมดีมองมองว่าสามารถที่จะลดสิวได้ใกล้เคียงกัน แบบโฟมล้างหน้าเนี่ยค่ะจะเน้นไปที่เรื่องของการควบคุมความมัน เพราะว่าสารทำความสะอาดที่อยู่ในโฟมล้างหน้าเนี่ยค่ะสามารถที่จะกำจัดสิ่งสกปรกนะมาลดความมันแล้วก็ลดพวกสิวเสี้ยนต่างๆได้ดี แต่ว่าโฟมล้างหน้าก็มีข้อเสียนะคะคุณจากการที่เขาทำความสะอาดได้ดีนี่แหละอาจจะเป็นการที่จะนำน้ำมันออกจากผิวเนี่ยมากเกินไป ก็อาจจะทำให้ผิวระคายเคืองหรือว่าแห้งตึงได้นะคะ ในกรณีที่เลือกเป็นลักษณะของโฟมล้างหน้าแล้วผิวแห้งตึงจนเกินไปนะคะหมอก็แนะนำให้มาเลือกเป็นแบบเจลเพราะว่าอ่อนโยนแล้วก็ถนอมผิวได้มากกว่านะคะแล้วก็สามารถที่จะกำจัดพวกน้ำมันสิ่งสกปรกเนี่ยออกไปได้ใกล้เคียงกัน แต่ยังคงความชุ่มชื้นไว้ที่ผิวได้อยู่
แล้วมีคุณคุณนะคะ ทักเข้ามาถามเยอะมากว่าการใช้สบู่กับโฟมล้างหน้าค่ะ ต่างกันไหม จากคุณสมบัตินะคะไม่ต่างกันเลยนะ แต่สบู่บางยี่ห้อค่ะ มีค่า พี เอช ที่ไม่ balance กับผิวของเรา อาจทำร้ายผิวได้ และข้อเสียของสบู่อีกอย่างนึงนะคะ หลังล้างหน้าแล้วอะค่ะ คราบสบู่ค่ะ จะตกค้างที่ผิวของเรานะคะ หลังล้างแล้วอะค่ะ ควรใช้มอยส์เจอไรเซอร์ด้วยนะคะ เพื่อเติมน้ำให้ผิวของเรานะคะ ที่สูญเสียความชุ่มชื้นไป ในบางคนที่สงสัยว่าแม้เราจะไม่แต่งหน้าหรือว่าทาแค่ครีมกันแดดอย่างเดียวค่ะ ทำไมยังเป็นสิวอักเสบอยู่ หน้าของเราอะค่ะ เผชิญอยู่กับมลภาวะตลอดเวลา ต่อให้ไม่แต่งหน้าค่ะ พวกคราบสิ่งสกปรกต่างๆค่ะ ก็อุดตันในรูขุมขนของเราอยู่ดีนะคะ และครีมกันแดดบ้านเราอะค่ะ ออกแบบมาในรูปแบบของการน้ำกันเหงื่อ การใช้แค่โฟมล้างหน้าอย่างเดียวค่ะ อาจออกไม่หมดนะคะ ควรใช้คลีนซิ่งทำความสะอาดก่อนด้วยนะคะ
สุดท้ายคุณคุณลองไปเลือกโฟมล้างหน้าให้เหมาะสมกับสภาพผิวดูเนาะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยายหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนไปแล้วค่ะ